สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะต่อจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่อธิบายในส่วนของสเกลการฝึกเป็นพื้นฐานแล้วก็การ improvise แล้วก็การนำเอาไปต่อยอดกับการวิเคราะห์เพลงเพื่อสร้างความเข้าใจเป็นเบื้องต้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาต่อกันเลยนะครับในส่วนของการวิเคราะห์เพลง เพื่อให้เราได้นำเอาทักษะที่ได้เนี่ยไปต่อยอดได้อีกหลาย ๆ รูปแบบเลยนะครับเมื่อเราฝึกพื้นฐานความเข้าใจแล้วก็สร้างทักษะเป็นเบื้องต้น มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยเริ่มได้มีความเข้าใจแล้วก็ได้เรียนรู้นะครับในเรื่องของสเกลวิธีการนำเอาไปใช้ แล้วก็ความสำคัญของการฝึกเป็นเบื้องต้นเนี่ยมันจะช่วยให้เราเข้าใจโน้ตทำนองเข้าใจเสียงนะครับต่อไปในอนาคตเราก็จะสามารถนำเอาไปใช้ในการแกะเพลงได้ หรือว่าเอาไปใช้ในการแต่งเพลงก็ได้นะครับผมจะยกตัวอย่างเหมือนเดิมนะครับก็คือเพลงแพ้ใจเป็นท่อน intro นะครับแล้วสำหรับคลิปนี้ก็จะมีอีก 2 ตัวอย่างนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะลึกเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเป็นเรื่องในส่วนของประเภทของสเกลนะครับตัวอย่างเช่นสเกล standard พื้นฐานที่เราฝึกไล่กันก็คือโดเรมีฟาซอลลาทีโด อันนี้เรียกว่า diatonic scale แปลให้เข้าใจง่ายๆก็คือการไล่เรียงของลำดับโน้ตก็คือโน้ตตัวโดเป็นตัวที่ 1 ไปหาเรตัวที่ 2ไปหามีตัวที่ 3 ไปหาฟาตัวที่ 4 ไปหาซอนตัวที่ 5 ไปหาลาตัวที่ 6 ไปหาทีตัวที่ 7 แล้วก็ไปหาโดเป็นตัวที่ 8 อันนี้ผมไล่สาย 2 กับสาย 1 ที่เป็นโน้ตเสียงสูงของ C major นะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมให้ฝึกไล่ก็คือโดเรมีฟาซอลลาทีโด อันนี้เรียกว่า C major 1 octave นะครับ เป็นพื้นฐาน basic ที่เราควรที่จะต้องฝึกให้เข้าใจก่อนนะครับ ใน octave ที่2เนี่ยฝึกกันแบบง่ายๆกันก่อนก็คือเริ่มจากโดสายที่ 2 เรสายที่ 2 เฟสที่ 3 นะครับ มีสายเปล่า ฟาเฟสที่ 1 ของสายที่ 1 นะครับ แล้วก็ซอนเฟสที่ 3 แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งก็คือเลื่อน position เอานิ้วชี้มากดเฟสที่ 5 เป็นลา นะครับ สังเกตว่าซอนเนี่ยมันอยู่เฟสที่ 3 พอเรามาเปลี่ยนเป็นลาเนี่ยลามันจะอยู่เฟสที่ 5 ข้ามเฟสที่ 4 มา เพราะว่าซอนกับลาเนี่ยมันมีระยะห่างกัน 1 ช่วงเสียง แล้วก็ลาไปทีเว้นกัน 1 เสียง แล้วก็ทีไปโดครึ่งเสียง อันนี้ก็คือสูตรไล่ลำดับระยะห่างของ C major scale ที่เรียกว่า diatonic scale นั่นเอง และอีกสเกลหนึ่งที่เรียกว่า pentatonic scale ที่นำเอามาเรียบเรียงเป็นเพลงหลาย ๆ เพลงที่เราอาจจะคุ้นหูนะครับ ก็คือโน้ตที่มันไม่ได้ไล่ลำดับกันทั้งหมด 7 ตัว แต่ว่ามันจะตัด 2 ตัวออกไปก็คือตัวที่ 4 กับตัวที่ 7 เรามาดูกันว่าตัวที่ 4 คือตัวอะไร โน้ตตัวโดเป็นตัวที่ 1 ตัวเรเป็นตัวที่ 2 ตัวมีเป็นตัวที่ 3 ตัดตัวอะไรออกไปครับ ตัวที่ 4 ก็คือตัวฟานั่นเอง เราไม่ต้องเล่น แล้วเราก็เล่นเป็นซอน ที่ต่อลำดับจากมีซอนมาเลยนะครับ แล้วก็ลา เป็นตัวที่ 6 แล้วก็ตัดตัวที่ 7 ออกไปก็คือตัวทีไม่ต้องเล่น เล่นเป็นโน้ตตัวโด คราวนี้เราลองไล่กันแบบนี้นะครับ ไล่แบบต่อเนื่อง เห็นไหมครับว่ามัน ฟังแล้วมันเหมือนเราเล่นเพลงหนึ่งเพลงเลยใช่ไหมครับเพลงสั้นๆเพราะว่ามันข้ามโน้ตตัวที่4กับตัวที่7ไปเรียกว่า Pentatonic Scale เล่นแล้วมันฟังแล้วเข้าใจง่ายแล้วมันคุ้นหูถ้าเราเล่นไล่ไปไล่กลับนะครับ เห็นไหมครับมันคล้ายๆเพลงที่เราได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กนะครับสำเนียงนี้เรียกว่าสำเนียงของ Pentatonic นั่นเองสำเนียงคล้ายๆเพลงเพื่อชีวิตเพลงลูกทุ่งหรือว่าเพลงที่ฟังกันง่ายๆเข้าใจง่ายๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือ สเกลแบบที่2ที่ผมนำเอามาแนะนำแล้วก็มาเปรียบเทียบนะครับในการเดินทำนองของเพลงนะครับเดี๋ยวจะยกเพลงตัวอย่างมาให้เราวิเคราะห์กันนะครับก็คือเพลงแพ้ใจเนี่ยการไล่ทำนองแบบ Diatonic Scale ก็คือทำนองที่เราได้ยินเป็น เห็นไหมครับทำนองแรกเนี่ยมันจะเล่น โดเลแล้วก็มีเลโดเลแล้วก็เล่นคอร์ด ใช่ไหมครับทำนองต่อไป มีฟาแล้วก็ซอนฟามีเลแล้วก็คอร์ด A แล้วก็ลงโน้ตตัวมีกับคอร์ด A นะครับมีก็เป็นทำนองแบบนี้มีฟาซอนฟามีเลมีตรงมีเนี่ยมันจะเล่นลงกับจังหวะของคอร์ด A เป็นจังหวะที่3นั่นเอง แล้วก็เกาคอร์ดในจังหวะที่3กับจังหวะที่4มี แล้วก็ฟามีเลโดอันนี้2จังหวะแรกของคอร์ด D minor แล้วก็เลเป็นคอร์ด G โดโดแล้วก็คอร์ด C อันนี้เป็นทำนองของท่อน intro เพลงแพ้ใจนะครับย้อนกลับมาสังเกตกันอีกทีนะครับผมจะอธิบายในส่วนของตัวโน้ตนะครับ ในส่วนของจังหวะเนี่ยจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับที่ผู้ฝึกควรที่จะต้องให้ความสำคัญกับการฝึกอย่างหนักเลยนะครับเพื่อให้เรามีความเข้าใจแบบลึกซึ้งในเรื่องของจังหวะต่อไปเนี่ยเราเอาความเข้าใจในเรื่องของจังหวะกับทำนองไปใช้มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยเล่นแล้วก็ควบคุมโน้ตทำนองได้ถูกจังหวะถูกต้องถูกสัดส่วนนั่นเองเพลงมันก็จะมีความถูกต้องแล้วก็มีความไพเราะมากยิ่งขึ้นเอาละครับการไล่ diatonic ของเพลงนี้นะครับ โดเรมีเลโดเลเห็นไหมครับว่ามันไล่ไปไล่กลับเหมือนเราเล่นสเกลเลยแต่ว่ามันจะมีโน้ตที่ลงกับคอร์ดอยู่นะครับ อันนี้ลงกับคอร์ด F นะครับแล้วก็คอร์ด G เป็นคอร์ดเกาส่งต่อไปนะครับแล้วก็ มีฟาแล้วก็ซอนกับคอร์ด E minor เห็นไหมครับว่ามันจะมีโน้ตที่มันจะอยู่ในโครงสร้างคอร์ดนะครับโน้ตที่อยู่ในโครงสร้างคอร์ดเนี่ยเรียกว่า arpeggio ในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะยกไปสอนในต่อจาก part นี้ละกันตอนนี้ให้เราดูในเรื่องของสเกลก่อนนะครับว่า มันเอามาใช้กับเพลงได้ยังไงแล้วก็วิเคราะห์จากเพลงที่มันมีอยู่แล้วที่เขาได้เรียบเรียงหรือว่าแต่งมาอยู่แล้วให้เราเห็นรูปแบบแนวทางนะครับว่าเพลงที่มันฟังง่ายๆฟังติดหูเนี่ยมันเดินทำนองยังไงนะครับตรงนี้ ก็คือมีฟาซอนแล้วก็ไล่กลับฟามีเลแล้วก็ย้อนกลับมาจบที่โน้ตตัวมี ซึ่งมันจะเข้ากันกับคอร์ด A minor นั่นเอง แล้วก็เกา แล้วก็คอร์ด D minor เป็นฟามีเลโดอันนี้ก็คือไล่จากโน้ตตัวฟามีเลโดเห็นไหมครับว่า diatonic scale เนี่ยมันไม่ได้ตัดตัวฟาออกไปตัวฟามันยังได้เล่นอยู่ฟามีเลโด แล้วก็คอร์ด G เล โดโด ถ้าเป็นเพลงที่ตัด pentatonic นะครับเพลงที่ใช้ pentatonic ก็จะตัดตัวที่4กับตัวที่7ถ้าเราวิเคราะห์ไปโดนเพลงที่มันเล่นเป็น pentatonic เราก็จะรู้เลยนะครับอย่างเช่นเพลงนี้นะครับที่ใช้ทำนองเป็น pentatonic นะครับที่ตัดตัวที่4กับตัวที่7ออกไปเดี๋ยวลองมาเดากันดูนะครับว่าเพลงนี้เป็นเพลงอะไรผมจะเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน เอาละครับพอจะเดากันได้แล้วใช่ไหมครับเพลงนี้ก็เป็นเพลงของ 4EVE นั่นเองนะครับผมไม่แน่ใจว่าชื่อเพลงอะไรแต่ว่ามันได้ยินคุ้นหูมานะครับมันได้ยินลอยขึ้นมาถ้านึกถึงทำนองที่เป็น pentatonic มันก็เลยจับทางได้แต่จริงๆไม่ได้เล่นคีย์นี้หรอกมันจะสูงกว่านี้คีย์หนึ่งก็คือเป็นคีย์ D นั่นเองผมปรับมาให้เป็นคีย์ C เพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะครับว่ามันเล่นโน้ตอะไรในสเกลนี้นะครับก็คือ ซอนลามีซอนเล มีเลโด ลาซอนเห็นไหมครับว่ามันตัดโน้ตตัว T ออกไปกับโน้ตตัวฟาเนี่ยมันจะไม่ได้โดนไม่ได้แตะ2โน้ตนี้เลยนะครับ คอร์ดที่ใช้ก็ C นะครับเป็นคอร์ดที่ 1 คอร์ด G เป็นคอร์ดที่2นะครับเป็นคอร์ดลำดับที่ 5 ของสเกลนะครับแล้วก็ A minor คอร์ดลำดับที่ 6 ของ C นะครับ major scale แล้วก็คอร์ด F เป็นคอร์ดลำดับที่ 4 ตรงเนี้ยพวกคอร์ดเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับทำนองของ pentatonic นะครับ คอร์ด F ก็ยังได้ใช้อยู่ในชุดคอร์ดนะครับที่ได้ใช้กับเพลงนี้อย่างที่บอกว่าเพลงเนี่ยมันจะมีการเรียงทำนองเรียบเรียงทำนองแบบ diatonic ก็คือเรียงลำดับโน้ตโดยที่ไม่ได้ตัดตัวใดตัวหนึ่งออกไปนะครับแต่ว่าท่วงทำนองมันจะอยู่ในโครงสร้างของคอร์ดนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของคนแต่งด้วยนะครับ ว่าทำนองมันจะไหลไปโน้ตตัวอะไรบ้างนะครับ อันนั้นก็เป็นในส่วนของการวิเคราะห์ทำนองของความคิดของผู้แต่งนะครับ แต่อันนี้เราวิเคราะห์ในรูปแบบของสเกลนะครับ อย่างอีกเพลงหนึ่งเนี่ยเพลงเล่าสู่กันฟังของพี่เบิร์ดนะครับ อันนี้ผมยกมาเป็นตัวอย่าง อย่างเพลงนี้ก็เป็นท่อน intro นะครับที่เป็นทำนองนำไปสู่เป็นท่อนร้องนั่นเอง ก็ให้คล้ายกับเพลงแพ้ใจเลยนะครับ อย่างเล่าสู่กันฟังเนี่ย ก็จะมีโดทีเห็นไหมครับว่ามันใช้ตัวทีเราก็เดากันต่อไปได้เลยว่าโน้ตตัวที่7เนี่ยโน้ตตัวที มันไม่ได้ตัดออกไปมันก็คือการไล่ลำดับโน้ตเรียบเรียงแบบ diatonic scale นั่นเองก็คือสเกลธรรมดานั่นเอง โดทีลาโดเร มีฟามี เลมี โดลาโด ฟามีเลโดเลโด เห็นไหมครับ การที่เราสามารถเล่นไปด้วย แล้วก็รู้ว่าเราเล่นโน้ตอะไรก็คือการออกเสียงท่องโน้ตเนี่ยมันช่วยได้มากเลยนะครับ ที่จะทำให้เราเข้าใจว่าเพลงนี้มันไล่ลำดับโน้ตยังไงไปยังไง แล้วมันช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจท่วงทำนอง แล้วก็สามารถจดจำมันได้เอาไปใช้งานต่อไปได้ หรือว่าเอาไปวิเคราะห์เอาไปสร้างประสบการณ์สร้างทักษะกับการวิเคราะห์เพลงอื่นๆ เพื่อให้เราได้ทักษะต่อไปในอนาคตนะครับ เมื่อเราเข้าใจพวกทำนองพวกอะไรพวกนี้แล้วนะครับ เราก็มาให้ความสำคัญกับสัดส่วนของจังหวะ เพื่อให้เราเล่นแล้วก็ควบคุมจังหวะมันได้อย่างถูกต้องนะครับ อย่างเพลงนี้นับจังหวะมา one two three แล้วก็ four and ก็คือจังหวะที่ 4 แล้วก็จังหวะ and ก็คือจังหวะยก ก็จังหวะที่ 1 เป็นโน้ตเขบ็ตปะจุด มันจะเว้นตัวที่เป็นจังหวะตบเนี่ยหางเสียงมันจะยาวไปนะครับ ใน 3 สัดส่วนก็คือ one e and a two and three and four and เห็นไหมครับว่าผมนับจังหวะที่ 1 แบบละเอียดก็คือ one e and a จังหวะที่ 2 ก็ two and three and four and ส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะฝึกให้ได้อย่างลึกซึ้งในเรื่องของความเข้าใจในส่วนของจังหวะ แล้วก็สามารถนำเอาทักษะที่ได้ไปวิเคราะห์จังหวะ แล้วก็เอาไปแกะเพลงได้ต่อไปในอนาคตเนี่ยก็สามารถมาเรียนเพื่อให้ผมเป็นโค้ชช่วยสอนช่วยแนะนำช่วยอธิบายในความเข้าใจในเรื่องของจังหวะให้ได้อย่างลึกซึ้งนะครับ มันจะมีหลักสูตรการเรียนของคอร์สเรียนที่เป็นคอร์สแบบตลอดชีพเนี่ยผมก็จะให้ความสำคัญอย่างมากเลยในการฝึกสร้างทักษะพื้นฐาน ในส่วนของจังหวะ ในส่วนของทำนอง แล้วก็ทักษะที่เราจะต้องมีเพื่อนำเอาไปใช้ต่อไปได้ในอนาคตนะครับ ถ้าใครสนใจเรียนเนี่ยก็สามารถติดต่อผมจากข้อมูลด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ท้ายคลิปผมก็จะ ให้ช่องทางติดต่อไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ค่อนข้างที่จะอธิบายในแนวของความคิดเยอะพอสมควร มันก็เป็นคลิปที่ไม่ได้ค่อยได้เล่นให้ดูมากเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ แล้วก็ยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับการฝึกกันทุกๆคนในที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับการฝึกกันทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ